เชื่อไหมฮะว่าสินค้า แอร์เมส บางอย่างเนี่ยเวลาซื้อมาแล้วอ่ะเอกก็ได้แต่พูดกับตัวเองว่า อิหยังวะ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ แล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่ BagBoy Channel มาพบกับเอกอีกแล้วนะครับ ในปีใหม่ปี 2564 ปีนี้นะครับ หรือว่าปี 2021 ก็หวังว่าจะเป็นปีที่ดีสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะฮะ ขอให้เป็นปีที่ปราศจากโควิดสักทีนะครับ ขอให้พิษเศรษฐกิจหลายๆอย่างเนี่ยคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ วันนี้นะฮะเอกจะมารีวิวในลักษณะที่แปลกนิดนึงนะครับ เพราะว่าไม่ได้มารีวิวสินค้า แอร์เมส ที่เอกชื่นชอบ แต่กลับกันนะครับ มันเป็นสินค้าที่เอกไม่ค่อยที่จะชื่นชอบเท่าไหร่นะครับ คือหลายๆครั้งที่ซื้อมาเนี่ยบางทีก็ต้องมาบ่นกับตัวเองนะฮะ เหมือนที่ต้นคลิปบอกไว้เลยว่าอิหยังวะ คือแบบซื้อมาได้ยังไงนะฮะ คือหลายๆอย่างนะฮะ ซื้อมาตอนนั้นเนี่ยอะไรดลใจก็ไม่ทราบนะครับ หรือว่าหลายอย่างเนี่ยก็โดนบิวนะครับ โดน SA บิวให้ซื้อมาจะเป็นอะไรบ้าง รอดูกันในคลิปนี้เลย สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเปิดมาดูคลิปเอกนะแล้วสนใจในเรื่องของการรีวิวกระเป๋า accessories แล้วก็ไลฟ์สไตล์ต่างๆนะครับ สามารถที่จะกด subscribe ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เจ้ากระดิ่งข้างๆกันเพื่อ YouTube เตือนสำหรับคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันเลยนะครับ สวัสดีครับ เอกมาขอแทรกรายการนิดนึงนะฮะ เพราะว่าเอกจะมาขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมช่อง BagBoy Channel จนตอนนี้เนี่ยมี subscribers เนี่ยครบ 10,000 คนแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะฮะกับ 10,000 คนแรกที่เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับ BagBoy Channel นะฮะแล้วก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะชื่นชอบในสิ่งที่เอกนำมาเสนอต่อไปเรื่อยๆในปีนี้แล้วก็ปีต่อๆไปด้วยนะครับ และเนื่องในโอกาสที่ BagBoy Channel เนี่ยมี subscribers ครบ 10,000 คนนะฮะ เอกก็เลยเปิดเพจทาง Facebook นะครับ ซึ่งเพื่อนๆหลายคนก็มี request ขอมานานพอสมควรแล้วนะฮะ แต่ว่าเอกยังไม่ได้เลิกเปิดเลย เพราะคิดว่าจะมี subscriber ให้สัก10,000ก่อนนะฮะ ตอนนี้ถึงแล้วก็เลยเปิดเรียบร้อยแล้วนะฮะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปชม Facebook Page ได้ที่ facebook.com/bagboychannel ได้เลยนะครับ หรือว่าอาจจะ search ในช่อง search ว่า BagBoy ก็ได้นะฮะ แต่ว่าอาจจะมีชื่อซ้ำๆกันนะ ให้ดูที่เป็นรูปนี้เลยนะครับ เป็นรูปเอกแล้วก็น้องไมโลนะครับ นั่นก็เป็นเพจของเอกนั่นเอง อย่าลืมไปกดติดตาม like page Facebook BagBoy กันด้วยนะครับ เพราะว่าเอกมีของรางวัลพิเศษคือนี่เลยกล่องส้มอันนี้เลยนะฮะ ข้างในนะครับผมจะเป็นจานนั่นเองนะครับ เป็นจาน แอร์เมส ลาย H Deco นะครับเป็นลายโปรดของเอกเลยเราสามารถใช้ทานข้าวได้ปกติเลยนะครับ แล้วก็สามารถเข้าไมโครเวฟได้ด้วยเป็นจานที่เรียกได้ว่านอกจากจะสวยใช้งานได้จริงก็เป็นของแต่งบ้านได้ด้วยนะครับ ซึ่งเอกมีทั้งหมด 2 ใบนะครับ อยู่ในเซตแบบนี้เลย เพิ่งได้มาจากช็อปเลยนะครับ ซึ่ง เอกจะมอบให้กับผู้โชคดีนะครับ 2 ท่านนะจะแบ่งเป็นคนละ 1 ใบนะครับผมผู้โชคดี 2 ท่านที่เข้าไปกดไลค์เพจของเอกนะครับ facebook.com/bagboychannel นะครับจะมีโพสต์ที่โพสต์คลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับผมก็ไปกดไลค์โพสต์นั้นด้วย แล้วก็แชร์โพสต์นั้นเปิดโพสต์เป็นสาธารณะนะครับ เอกก็จะได้เห็นว่าในโพสต์นั้นมีใครแชร์บ้างนะครับเลยก็จะสุ่มผู้โชคดีทั้งหมด 2 คนที่ไลค์เพจไลค์โพสต์แล้วก็แชร์โพสต์นะครับ แล้วหวังว่าเพื่อนๆที่กำลังดูอยู่เนี่ยจะเป็นผู้โชคดี1ใน 2 ท่านที่ได้รับจานจาก แอร์เมส นี้ไปเลยนะครับ แอบกระซิบว่ามูลค่าเนี่ยชิ้นละ 2,700 บาทนะฮะ ไม่เสียเวลาละเราไปดูคอนเทนต์ต่อกันเลยนะครับ เราไปเริ่มกันที่ชิ้นแรกกันเลยนะครับ ซึ่งชิ้นนี้เป็นชิ้นที่ค่อนข้างมีขนาดใหญ่นะครับ อยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเจ้าม้าตัวนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวต้องยกนิดนึงนะครับผม เจ้าม้าตัวนี้นั่นเองนะครับ ม้าตัวนี้เนี่ยมีชื่อเรียกว่า Arian Horse Sculpture นั่นเอง ซึ่งจริงๆแล้วเขามีฟังก์ชันคือเป็นของแต่งบ้านนะครับ อยู่ในหมวดหมู่ Home Department หรือว่า Maison Department นั่นเองนะครับ เป็นม้าที่แกะสลักจากไม้ทั้งชิ้นนะฮะ คือถ้าได้ดูตัวจริงเนี่ยก็จะเห็นว่าสวยเป็นงานแฮนด์เมดทำด้วยมือที่ประเทศอินโดนีเซียเลยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นงานที่มีคุณค่านะครับผมทำด้วยไม้ทั้งชิ้นเลย ถ้ามาดูใกล้ๆที่ตัวงานเนี่ยจะเห็นว่างานค่อนข้างเนียบนะครับ คือความเรียบสันคมต่างๆเนี่ยคือสวยงามเป็นงานที่ก็รู้นะครับว่าแพงแต่ไม่คิดว่าจะแพงขนาดนี้นะครับ เพราะว่าเจ้าม้าตัวนี้นะครับ สนนราคาเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 100,000 ปลายๆเลยนะครับผมประมาณ 180,000 บาทเลย ซึ่งเอกมองว่าราคาแบบนี้มันแรงเกินไปนะครับ ใช่นะฮะเอกซื้อมาเนี่ยเพราะว่าเราต้องการของแต่งบ้านสักชิ้นหนึ่งนะครับ สุดท้ายเนี่ยก็วางเขาไว้แต่งบ้านนะครับ แต่ก็แทบจะไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์เท่าไหร่นอกจากที่จะแต่งบ้าน บ้านเนี่ยก็ไม่ได้มีใครแบบว่าแวะมาบ่อยๆอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นชิ้นหนึ่งที่ค่อนข้างอิหยังวะได้นิดนึงนะฮะแต่ว่าอาจจะไม่ได้มากขนาดนั้นนะฮะก็ถือว่ายังได้ใช้ประโยชน์ในการแต่งบ้านอยู่ แต่ค่าตัวเขาจะสูงไปนิดนึงนะสำหรับม้าตัวนี้นะครับ เอกเนี่ย จะติดยึดเขาไว้กับแท่นที่เป็นหินอ่อนอย่างนี้เลยนะครับ โดยที่เอกจะยึดเป็นกาวแบบสองหน้าไว้ เพราะว่า เคยมีคดีกับเจ้าเหมียวครับ เพราะว่าน้องโฟบวกเนี่ยเคยวิ่งแล้วชนแล้วม้าเขาล้มนะครับ แต่ยังโชคดีที่วางไว้บนโต๊ะคอนโซลนะครับ แต่ว่าม้าเนี่ยแค่ล้มบนคอนโซลนะฮะยังไม่ล้มลงมาที่พื้น เพราะถ้าลงมาที่พื้นเนี่ยเกรงว่าขาอันเรียวงามตรงนี้นะฮะอาจจะหักได้นะครับ ก็เลยตัดสินใจยึดเขาไว้กับแผ่นหินอ่อนแบบนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็วางไว้บนโต๊ะคอนโซลอีกทีหนึ่งเพื่อให้ เขาเนี่ยไม่ล้มลงมานั่นเองนะครับ ไปอีกชิ้นหนึ่งนะครับ อยู่ด้านหลังเองนี่เองเป็นม้าไม้เหมือนกันนะครับผมซึ่งอันนี้ก็โดน SA เป่าหูมาเหมือนกัน ชิ้นนี้เนี่ยเอกเคยโชว์แล้วรอบนึงในคลิปหนึ่งนะครับ เป็นคลิปที่เอกเคยอธิบายเกี่ยวกับการซื้อของ แอร์เมส ให้ถูกที่สุดก็คือไปซื้อกับ resale นะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยการซื้อที่ช็อปมันต้องพ่วงด้วยของอะไรแบบนี้นะฮะนี่ก็เป็นหนึ่งในชิ้นที่พ่วงมาเหมือนกันนะครับ เอกชอบชิ้นนี้นะครับ แต่ว่าชิ้นนี้มันมีประวัติคือว่า ชิ้นนี้เขาทำออกมาทั้งหมด 2 ไซส์ครับ จะเป็นไซส์เล็ก ไซส์เล็กจะประมาณนี้เลยครับ ประมาณนี้เลย นี่เป็นไซส์เล็กที่เอกมีนะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นเวอร์ชั่นที่เป็นม้าแบบไม่ได้เป็น puzzle หรือว่าไม่ได้เป็นตัวต่อนะครับ ซึ่งไซส์เนี้ยเขามี 2 เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันที่เป็นแบบนี้นะครับ เรียบๆแบบนี้กับเวอร์ชันที่เป็นตัวต่อสามารถแกะออกมาแล้วก็ติดกันด้วยแม่เหล็กได้ใช่ไหมครับ ซึ่งเอก request SA ไปว่าเอกต้องการไซส์นี้ไซส์เล็กนะครับ แต่เป็นตัวต่อเพื่อมาคู่กับเจ้าตัวนี้นะครับ ปรากฏว่า SA จัดไซส์นี้มาเลยครับผม คือไซส์เนี้ยมันเป็นไซส์แบบจัมโบ้นะครับ ก็เป็นตัวต่อเหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นแม่เหล็กเหมือนกัน เชื่อไหมครับว่าตั้งแต่เอกได้เจ้าไซส์นี้มาเนี่ยหลายปีแล้วนะครับ ไม่เคยเอามาต่อเล่นเลยนะครับ ก็เอาวางประดับบ้านไว้อย่างเดียวเลยนะครับ ราคาค่อนข้างสูงนะครับ ราคาเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 150,000 บาทเลยสำหรับเจ้าชิ้นนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นไซส์เล็กที่เป็นตัวต่อเหมือนกันเนี่ยราคาจะอยู่แค่หลักหมื่นเท่านั้นนะครับ ก็โดน SA แกงนะฮะสั่งชิ้นเล็กได้ชิ้นนี้มาเลยครับ ชิ้นต่อไปเลยนะฮะ ชิ้นนี้เลยถาดไม้นี่นั่นเองนะครับผมถาดไม้นี่เชื่อไหมครับว่าเป็นของ แอร์เมส คือถ้าไม่บอกเนี่ยไม่น่าจะรู้เลยนะครับเขามีลายโลโก้อยู่ตรงกลางนะครับ ซึ่งถ้าเป็นแฟน แอร์เมส จริงๆ ก็จะรู้ว่า pattern ลายตรงนี้นะครับเป็นลายของ แอร์เมส แล้วก็ชิ้นงานนี้เป็นของ แอร์เมส แต่ถ้าไม่บอกล่ะครับ จะทราบไหมครับว่าถาดไม้ธรรมดาเนี่ยเป็นของ แอร์เมส เราจะทราบไหมว่าถาดไม้เนี่ย50,000 กว่าบาทเลยนะครับ เรียกว่าโดนยัดเหมือนกันนะฮะโดนยัดยอดมาพอสมควร แต่ว่าความสวยงามความเนียบของชิ้นงานเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันสมราคาไหมมันไม่สมราคาหรอกแต่ว่ามันก็รู้นะฮะว่าเป็นของที่มีคุณภาพดีมาก แล้วก็ราคาสูงมากนะครับ แต่ว่าต้องเป็นคนที่รู้จริงๆนะฮะถึงจะรู้ว่าเนี่ยเป็นของ แอร์เมส นะครับผมด้านหลังต้องคลิกที่ก้นถาดเลยนะฮะถึงจะเห็นคำว่า แอร์เมส อยู่ตรงกลางนั่นเองนะครับ แล้วก็ไหนๆก็ไม้แล้วนะ ต่อไปอีกชิ้นหนึ่งแล้วกัน <laughs> ก็เป็นไม้อีกชิ้นหนึ่งชิ้นนี้หน้าตาเป็นอย่างนี้นะฮะ หน้าตาแปลกๆไหมครับผมเป็นอะไรเนี่ยเขาไว้ทำอะไรเนี่ยทำไมมีสามขาแบบนี้ จริงๆนะฮะชิ้นนี้เขาไม่ได้มาแบบนี้นะครับผมจริงๆนะชิ้นนี้หน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับผมซึ่งเขาจะเป็นที่ใส่เทียนนะครับผมที่เราจะเอาเทียนเนี่ยใส่ไว้ตรงช่องตรงกลางนะครับแล้วก็จุดเทียนแล้วเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาฝาครอบลงไปนะครับซึ่งฝาเนี่ยนะฮะเขาจะเป็นหินที่มีลักษณะที่พิเศษนิดนึงคือเขาจะโปร่งแสงระดับหนึ่งทำให้แสงเทียนจากด้านในเนี่ยส่องสว่างออกมาด้านนอกได้นั่นเองนะครับซึ่งเจ้าของที่มีเนี่ยทำไมไม่มีฝา ให้เดาพอทราบไหมครับว่าฝาไปไหน แอบมองอยู่ด้านบนเป็นฝีมือของโฟบวกนั่นเองนะครับโฟบวกเนี่ยวิ่งชนเหมือนเดิมนะครับแล้วรอบนี้เนี่ยชนแล้วทั้งหมดตกลงมาแล้วก็แตกฝาหล่นลงมาแตกเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วปรึกษากับทาง SA นะครับว่าชิ้นนี้เอกจะขอซื้อแค่ฝาได้ไหมก็ได้รับคำตอบที่น่าจะเดาได้นะครับว่าเขาไม่ขายแยกก็ต้องซื้อมาเป็นเซตเลยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็เหลือแค่นี้ ให้เป็นอย่างวะอีกชิ้นหนึ่งนะครับผมแต่ว่าชิ้นนี้เนี่ย โชคดีนะฮะที่เอกเนี่ยไปช้อปปิ้งไปเจอเจ้าฝาโดมแบบนี้นั่นเองนะครับนี่เป็นฝาของทางอีเกียนะครับแล้วเดชะบุญนะฮะที่มันสามารถใส่เข้าด้วยกันได้แบบพอดิบพอดีอย่างนี้เลยครับผม นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยชิ้นนี้เอกก็เลยยังพอมีประโยชน์บ้างนะครับเพราะว่าการใช้งานของเขาก็คือเราจะเอา tea light นะครับไว้ตรงกลางแบบนี้นะฮะแล้วเราก็จะจุด แล้วเราก็จะสามารถที่จะ โคมไฟแบบนี้ได้นั่นเองฮะ หรือว่าจะสามารถเป็นจานรองเทียนนะฮะสามารถเอาเทียนอโรมาที่เรามีเนี่ยวางไว้ใช่ไหมครับแล้วเราก็จุดแล้วก็ครอบด้วยฝาด้านบนได้แบบนี้นั่นเองครับมาต่อกันที่ชิ้นถัดไปเลยนะฮะที่อีหยังว้าไม่แพ้กันเลยก็คือนี่ครับ นี่เป็นซีรีส์ กล่องใส่กระดาษทิชชู่นั่นเองนะครับชิ้นแรกเนี่ยยังพอทำเนานะครับผมชิ้นนี้ทำมาจากไม้นะฮะเป็นไม้แล้วก็มีการทาแลกเกอร์เพื่อเคลือบสีให้เขาเงานะครับผม ชิ้นนี้ยังพอทำเนาเพราะว่ายังมีโลโก้นะครับอยู่ตรงริมทั้งสองฝั่งของเคสของเขาเลยนะครับผมส่วนด้านบริเวณด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นเหมือน pattern นะฮะเป็นกราฟิกนะครับผมแล้วส่วนอีกชิ้นนึงเนี่ยจะเอียงว้ามากขึ้นมานิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นหินอ่อนแบบทั้งชิ้นแบบนี้นะครับจริงๆงานสวยมากเลยนะครับแต่ว่าถ้าไม่รู้ว่าเป็นของ แอร์เมส ยังไม่มีทางเดาได้เลยนะครับนอกจากจะมาเดาจากตรงด้านข้างตรงนี้นะฮะจะเห็นการวางหินเป็น pattern ตัว H แบบนี้นะครับผมที่ด้านริมทั้งสองฝั่งอย่างนี้เลยนะครับข้อเสียของเขาเนี่ยคือน้ำหนักค่อนข้างหนักนะครับก็ยกก็ต้องระวังนิดนึงแล้วก็อาจจะแตกได้นะครับห้ามทำตกเด็ดขาดเลยสำหรับชิ้นนี้นะฮะด้านล่างนี่นะฮะเขาก็จะมี สลักลงไปว่า Hermès Made in Italy นะครับ ถ้าเป็นงานพวกหินอ่อนแบบนี้ก็จะทำที่อิตาลีนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งที่อิหยังวะ แต่อิหยังวะชิ้นนี้ยังไม่เท่ากับชิ้นนี้ ซึ่งเอกโดนยัดมาจาก SA ของเอกนะฮะ ไม่ใช่ SA ด้วยเป็นอดีต SA แล้วกันนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ก็คงไม่ได้ไปช็อปที่นั่นแล้วนะครับ ก็คือชิ้นนี้เลย เป็นซีรีส์เดียวกันนะครับ หินอ่อนเหมือนกัน แล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะฮะเขาก็จะมีลายตัว H นะครับผมทั้ง 2 ฝั่งแบบนี้เลย สังเกตว่าตรงตัว H นะฮะเขาจะเลือกหินที่มีความโปร่งแสงนะครับทำให้แสงเนี่ยลอดออกมาจากด้านในได้ ซึ่งตรงนี้มันเป็น characteristic ของเจ้าหินอ่อนแบบนี้เลยนะฮะเข้าใจว่าก็เลยทำให้มีราคาที่ค่อนข้างสูงพอสมควร ชิ้นนี้ก็จะประมาณ 20,000นะฮะที่ใส่ทิชชู่เนี่ยก็ 20,000 กว่าๆเหมือนกันนะฮะถือว่าราคาสูงมากๆเลยสำหรับของเหล่านี้นะฮะก็อิหยังวะพอสมควรเลยนะฮะโดยเฉพาะเจ้าชิ้นนี้เนี่ยมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับ คือหลักๆเนี่ยเขาเอาไว้ใส่ปากกานะฮะ ก็ใส่พวกเครื่องเขียนบนโต๊ะ แต่เอกเนี่ยด้วยความที่มันเป็นสีขาวนะฮะ เราจะน้อยมาก เพราะว่าด้านในเนี่ยมันก็ขาวโพลนแบบนี้เลยนะฮะ ถ้าเราใส่ปากกาแล้วแบบมันหมึกมันไปโดน หรือว่าแบบมีสิ่งสกปรกเข้าไปอยู่ข้างในเนี่ยฮะเอกเกรงว่าพอหมึกมันไปโดนเนี่ยมันจะไม่ออกแล้วมันจะติดถาวร เราก็จะนอยมาก ก็เลยไม่กล้าใส่ปากกานะครับ สุดท้ายก็ วางเป็นของแต่งบ้านซึ่งมันก็ดู อิหยังวะพอสมควรนะฮะชิ้นนี้มาที่ชิ้นรองสุดท้ายนะครับของวันนี้ก็คือเจ้านี่เลยอยู่ในกล่องส้มกล่องนี้นะครับก็คือ แก้วน้ำของ แอร์เมส นั่นเองนะครับซึ่ง เอกเนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบพวกงาน tableware ของ แอร์เมส มากๆเลยนะครับโดยเฉพาะจาน porcelain พวกจานชามต่างๆเนี่ยมันมีลวดลายที่สวยงามใช้งานได้จริงนะครับแถมยังสามารถเป็นของแต่งบ้านได้นะครับแต่ถ้าเป็นพวกแก้วเนี่ยเป็นอีกเรื่องนึงเลยนะครับเพราะว่าแก้วของ แอร์เมส เนี่ยมันราคาค่อนข้างสูงนะฮะเอกเข้าใจว่าเขาน่าจะใช้แก้วที่มีคุณภาพที่ดีมากนะครับแล้วก็ทำด้วยมือบลาบลาบลาเนี่ยแต่ราคาเนี่ยชิ้นละ 10,000 บาทนะครับแก้วแบบนี้ชิ้นละ 10,000 บาทนะครับซึ่ง มันดูไม่มีอะไรเลยนะครับผมมันก็เป็นแค่แก้วน้ำธรรมดานะฮะแล้วก็ตรงบริเวณลวดลายเนี่ยก็จะมีการแกะเนื้อแก้วเข้าไปนะฮะเป็น pattern ด้านล่างแบบนี้ กับราคา 10,000 บาทเนี่ย มันดูไม่ค่อยสมราคานะฮะเมื่อเทียบกับอีกใบหนึ่งที่เอกไปซื้อของอีเกียนะฮะราคาเพียงแค่79 บาทเท่านั้นนี่นะครับเพื่อนๆดูออกไหมว่ามันต่างกันไหมครับ นี่นะครับ79 บาทจากอีเกียนะครับผม แล้วก็นี่ 10,000 บาทนะฮะของ แอร์เมส พอดูออกไหมฮะ สวยต่างกันไหม ถ้าเพื่อนๆพอดูออกนะฮะ เพื่อนๆโดนหลอกครับ ชิ้นนี้เป็นของอีเกียนะฮะ ราคา 79 บาทครับผม ส่วนชิ้นนี้เป็นของ แอร์เมส ครับผม ชิ้นนี้ราคา 10,000 ต้นๆนะฮะ โดยที่เขาจะขายเป็นเซตคู่กันก็เซตละ 20,000 สุดยอดไปเลยกับราคานะฮะ ด้านล่างถึงจะเห็นเลเซอร์ไว้ว่า แอร์เมส ตรงนี้ตรงก้นเขานี่นะครับ ก็ คือน้ำหนักเขาเนี่ยก็มีความหนักนะฮะ เข้าใจว่าก็ทำมาด้วยวัสดุที่ค่อนข้างดี แล้วก็สังเกตความต่างอย่างหนึ่งก็คือขอบแก้วนะฮะ เขาจะ บางมากนะครับ ซึ่งเอกเข้าใจว่าขอบแก้วที่บางมากแบบนี้มันน่าจะใช้กรรมวิธีที่ค่อนข้างประณีตมากๆเลยนะฮะ ถ้าเทียบกับของอีเกียซึ่งขอบแก้วของเขาเนี่ยจะต่างกันนะฮะ คือจะมีความ หนา กว่าพอสมควรเลยนะฮะ ของ แอร์เมส ก็จะมีความบาง ให้ความรู้สึกว่าเป็นชิ้นงานที่แพงนะฮะ แต่ไม่น่าจะแพงถึง 10,000 แบบนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่า อิหยังวะเช่นกันนะครับผมกับแก้ว แอร์เมส ครับ และแล้วก็มาถึงชิ้นสุดท้ายชิ้นท้ายสุดของคลิปในวันนี้แล้วนะครับ ที่เอกนำมาโชว์ก็คือเจ้าลังกระดาษนี้นั่นเองนะครับ ลังนี้นะครับเป็นลังที่มีประโยชน์คือใช้เก็บของนะครับ คือด้านบนเนี่ยเขาก็จะเป็นเหมือนแบบคล้ายๆสังกะสีหรืออะไรหรือเปล่าเนี่ย แล้วก็ด้านข้างเนี่ยนะฮะก็จะเป็นกระดาษอัดแข็งนะฮะ แล้วก็จะทำสีแล้วก็ลงโลโก้ที่เป็นลายเอกลักษณ์ของเขาที่เรียกว่า Clou de Sel นะครับ ลายนี้ก็จะเป็นลายที่บ่งบอกว่าเป็นแบรนด์ แอร์เมส นะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่บ่งบอกได้อีกนิดนึงนะฮะ ก็คือด้านข้างครับผมเขาจะมีหูจับ นะฮะทำมาจากหนังนั่นเองนะฮะ ก็มีการเย็บเข้าไปที่ผ้าแบบนี้นะฮะ ก็เป็นงานหนัง จุดเดียว 2 จุดนะฮะ ที่อยู่บริเวณด้านข้างของลังนี้นั่นเองนะฮะ เพื่อไว้ยก วิธีการใช้งานนะครับผมก็ต้องแกะด้านบนตรงนี้นะฮะ เราก็จะดึงสลักตรงนี้ออกมานะครับผม แล้วเราก็จะแกะ ฝาด้านบนตรงนี้ออกมาได้อย่างนี้นะครับ และเมื่อแกะออกมาแล้วด้านในนะฮะ ก็แป๊วไม่มีอะไรเลยนะฮะ เป็นกระดาษลังกระดาษแบบสีน้ำตาลโล่งๆแบบนี้เลยนะฮะ เช่นเดียวกับตรงบริเวณก้นเขาเลยนะครับ ซึ่งไซส์นี้จะเป็นไซส์ที่ค่อนข้างเล็กนะฮะ ทาง แอร์เมส เนี่ยเขาทำมาค่อนข้างหลายไซส์อยู่นะครับผม ราคาเจ้าใบนี้อยู่ที่ 18,000 กว่าบาทนะฮะ 10,000 ปลายๆเลยถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ซึ่ง อิหยังวะแรงมากเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆลองอยากได้ลังคล้ายๆกันนี่นะฮะ แต่ว่าไม่มีคำว่า แอร์เมส เป็นกระดาษวัสดุน่าจะใกล้เคียงกันเลยนะฮะ ไปกดดูใน Shopee ลิงก์นี้ปุ๊บนะฮะ ขายกันอยู่ประมาณ 100 บาทเท่านั้นนะครับ แต่ว่านี่คือ 18,000 something นะฮะ ซึ่ง อิหยังวะแรงมากเลยนะฮะ ชิ้นนี้ก็โดน SA นะฮะ หรือว่าอดีต SA ของเอกเนี่ย เขาบิวนะฮะว่าบอกว่าเห็นเอกมีน้องแมวเนี่ยเอาไปใส่อาหารแมวไหม เราก็แบบ นะฮะ จริงๆเนี่ยเรื่องการบิวเนี่ยหลายอย่างต้องระวังนะครับ บางทีต้องมีสติเวลาไปช็อปที่ แอร์เมส นะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยพาเพื่อนไปด้วยนะฮะ โดยเฉพาะเพื่อนที่มีสตินะฮะ ไม่เอาเพื่อนที่แบบเป็นลูกช่างเชียร์นะครับ ต้องเอาเพื่อนที่มีสติไปช่วยปรามเรานะฮะ SA เนี่ยเคยเชียร์เอกหลายอย่างมาก เชื่อไหมฮะ เคยมีเคสนึงเนี่ยที่เขาทราบว่าเอกเลี้ยงแมวใช่ไหมครับ แต่เขาเนี่ยมี Product คือสายจูงน้องหมานะครับ ก็บอกว่าเนี่ยเอาไปใช้ได้กับน้องแมว ซึ่งเพื่อนๆถ้าเลี้ยงแมวจะทราบนะฮะว่าสายจูงแมวสายจูงหมาเนี่ยจะไม่เหมือนกัน ของหมาเนี่ยนะฮะเขาจะรัดแค่บริเวณที่คอใช่ไหมครับ แต่ของแมวเนี่ยเขาจะรัดแค่คอไม่ได้นะครับ เพราะเขาจะสามารถถีบแล้วก็หลุดออกไปจากสายได้ จะต้องพยุงที่บริเวณขาหน้าทั้งสองฝั่งด้วยนะครับ ซึ่งเนี่ยบางที SA เชียร์เนี่ยเราต้องตั้งสติดีๆนะฮะ ไม่งั้นก็จะได้อะไรแบบนี้มานะครับ ปาดเหงื่อเลย โอเคนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ก็จบลงเท่านี้นะครับกับสินค้าต่างๆของ แอร์เมส นะครับที่ต้องร้องว่าอิหยังวะก็คือ ไม่ค่อยได้มีประโยชน์มากมายซื้อมาได้ยังไงนะถ้าย้อนกลับไปได้เนี่ยไปซื้ออย่างอื่นที่มีประโยชน์ก็น่าจะคุ้มค่ากับเงินที่ลงทุนไปมากกว่า เพื่อนๆล่ะครับเพื่อนๆมีชิ้นงานไหนบ้างที่ซื้อมาแล้วแล้วไม่ค่อยได้ใช้หรือว่ารู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้มค่าก็ลองแชร์ให้ฟังกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับถ้าชื่นชอบในคลิปนี้กดไลค์แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ BagBoy Channel ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวไปแล้วนะฮะ สวัสดีครับ